วันนี้พามาดูรถสวยราคาถูกกันอีกแล้วนะครับ เป็น Toyota Vigo คันนี้ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ มาแล้วนะครับสำหรับ รถราคาถูกนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะครับ ก็ภาษีนะครับ 31 สิงหาคม 2568 นะครับ พอพึ่งชอชิง 256 265 นะครับ ดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยครับ สีดีนะคันนี้ สีโอเคเลยนะครับ ก็คันนี้วันจดทะเบียนนะครับ ก็เป็น วันที่ 31 สิงหาคม 2548 นะครับ เป็นรถปี 2005 นะ นี่ครับ รุ่นปี 2005 นะครับ สีเทานะครับคันนี้ก็เฮ้ยเครื่อง 3,000 นะครับคันนี้ นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ 163 แรงม้านะครับ 2 เพลานะครับ ดีเซลนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะ เป็นโตโยต้า คันนี้เดี๋ยวรีวิวรอบคันก่อนนะครับ แล้วก็รีวิวภายในทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์ แล้วก็รายละเอียดราคานะ สีก็โอเคอยู่นะ แจ๋วอยู่นะครับคันนี้ แม็กเดิมนะ เป็นแม็กโตโยต้านะครับ แม็กเดิมยางดี ยางปีไหนเดี๋ยวขอเช็คยางหน่อยนะครับ นี่นะครับ 2021 นะคันนี้ ยางอะนะ เดี๋ยวขอรีวิวรอบคันก่อนแล้วกัน นะ มีแม็กไลเนอร์ ของโตโยต้าเลยนะ สีดีอยู่นะอันนี้ ชิดสีนะครับ เป็นตัว E นะครับคันนี้มีกันชนท้ายเรียบร้อยนะครับ ตัวเปิดกระเป๋าหลังนี่เป็นจุดเดียวนะนี่นะครับ เป็นจุดเดียว มีกันชนท้ายนะครับ มียางอะไหล่นะครับคันนี้ มียางอะไหล่ด้วยนะ สีดีนะรอบคันก็สีใช้ได้นะครับ จะถ่ายให้เห็นตามซอกตามมุมนี่ผมก็จะถ่ายให้เห็นเลยนะ เดี๋ยวขอดูภายในสักหน่อยแล้วกันนะครับ คันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้กระจกไฟฟ้า ภายในนะครับเบรกมือใช้ได้ นะครับ เป็นเบาะนี่นะเป็นเบาะ ตามสภาพเลยนะ แกก็โอเคอยู่ครับเป็นรถแคบ ไม่ได้คัดแคบนะรุ่นนี้ก็ กว้างขวางอยู่นะครับ ประตูนี้ก็ปิดสนิทเลยนะกรึบเลยครับประตูนี้ปิดสนิทเลยนะครับ ไปกันครับ รถปี 2005 นะ มา ขอดูเลขไมล์สักหน่อยแล้วกันนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ ผมจะลองสตาร์ท เปิดกุญแจมานะครับ แอร์เย็นเลยนะ แอร์เย็นเลยนะครับ ผมจะลองสตาร์ทสักหน่อยแล้วกันครับเลขไมล์อยู่ที่ เดี๋ยวขอดูเลขไมล์ก่อน 319,732 นะครับ เลขไมล์นะ ติดแล้วนะครับ มาติดเครื่องละ เดี๋ยวเราไป ทดลองขับขี่เดี๋ยวขอดูกระจกก่อนนะครับว่าขึ้นเป็นยังไงบ้าง ขึ้นลงได้ปกตินะครับข้างนู้นก็เดี๋ยวเช็ค โอเคกระจกขึ้นลงได้ ไม่มีปัญหา เบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือใช้ได้ไป เดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ไมล์ขึ้นวัดรอบขึ้นนะครับเกจวัดระดับต่างๆนี่ก็ขึ้นปกตินะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับภายในนะ นิ่มๆเลยนะครับคันนี้ นิ่มๆเลยครับคันนี้ คันนี้ก็กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยพาวเวอร์แอร์ใช้งานได้ปกติแบบเย็นมากนะครับไฟเลี้ยวต่างๆก็ใช้งานได้ครบนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวแล้วก็ขับไปฝั่งนู้นนะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เบรกใช้ได้นะเบรกโอเคนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่านะครับบ้านหนองบัวแก้วนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะ มาดูรถก่อนได้นะครับมาดูตัวจริงก่อนได้นะครับนิ่มๆเลย จะดูลองดูการเลี้ยวการเบรกนะครับก็ อันนี้เบรกปกตินะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนี่นะครับบ้านหนองบัวแก้วนะนี่นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับเกียร์เข้าได้ครบทุกเกียร์นะครับไม่มีหลุดไม่หลวมนะ โอเคเดี๋ยวผมหาที่จอดด้านหน้าดูเครื่องยนต์สักครู่นะ แล้วก็รายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะครับ ไปเดี๋ยวผมขอจอด ด้านหน้าสักครู่ ก็คันนี้นะครับเจ้าของนะครับเปิดราคาไปที่ 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับสำหรับใครสนใจก็โทรมาคุยได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะไปรออ่านคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้สามารถพูดคุยทักทายได้เลยนะอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับพูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ นะครับโอเคสำหรับวันนี้จะประมาณนี้ก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยมีรถเข้ามาใหม่แบบนี้จะได้ทันจะได้เห็นก่อนใครนะหรืออยากจะดูรุ่นไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ